เฮ้ยไหนละ
ได้ละ นายสุดยอดมาก นายผ่านแล้ว ผ่านแล้วครับ อันนี้ตัวแรกเลย เอาผมพร้อมสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกทีหนึ่งกับช่องพ่อเอวาพาไปดูนะครับ วันนี้ ผมจะพาไปดูสิ่งที่ผมใฝ่ฝันว่ามาอยู่ ต่างประเทศเนี่ยอยากทำอะไรนะครับ วันนี้ ไปตกปลา ตกปลาอะไรนะ
ตกปลาน้ำแข็งครับ
ตกปลาน้ำแข็งนะครับ นี่มีน้องร่วมทางนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะพาไปตก <laughs> ผมก็ไม่เคยไปสักทีเนาะครั้งแรกของผม
ครับครับผม
น้องมันไปบ่อยเลยชวนไปวันนี้ ว่าจะไปตกปลาน้ำแข็ง <laughs> ปลาอะไรไม่รู้
ดูครับดูเดี๋ยวเข้าไปดูครับว่ามีทำอะไรบ้าง
เออนะครับ
วิธีเอาชีวิตรอดอยู่ที่ น้ำแข็งหิมะน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ยอยู่ทะเลสาบน้ำแข็งอะไรเงี้ยจะเป็นไง
ครับ เออ
ไปดูครับ
ไปดูไปดูไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ่อเนาะ
ครับเดี๋ยวที่บอกครับ
บ่อตกปลาโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยตอนนี้มาแวะซื้อของโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่นู่น
ผมลืมไป ทางเห็นม้ามันขาวจำไม่ได้
สุดท้ายเราหลงทางครับ
<laughs>
หลงทางจริงๆด้วย ครับตอนนี้ก็ขับมาถึงแล้ว <laughs> บ่อตกปลานะครับกลับมาถึงแล้วเดี๋ยวจะให้ดูบ่อตกปลานะครับเรากลับมาถึงแล้วหลงทาง <laughs> ขับไปขับมาหลงทาง อ่ะถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วกันครับอ่าหลงทางด้วย อันนี้คือบ่อ นะครับเดี๋ยวให้น้อง ลงไปดู ว่าน้ำมันละลายไหม เป็นบ่อกว้างแอ่งกว้างรู้สึกว่าละลายละเดินไปไม่ได้ละ เดินกลับมา บ้านเราก็เรียกว่าอ่างเก็บน้ำนะครับ ตอนนี้หิมะ น้ำแข็งละลายแล้วหนาว เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันจะไปได้ไหม จะลงได้ไหมข้างล่างอ่ะ ตอนนี้คือข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นไม่ได้ น้ำแข็งมันละลายเดี๋ยวเราจะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวขับรถกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันต้องข้ามไปฝั่งนู้นเพราะว่า ตัวเจาะมันตกอยู่ฝั่งนู้นที่เราจะไปเจาะกัน ตกกันแต่ตรงนี้มันข้ามไม่ได้ ตรงนี้มันเป็นน้ำแล้วละลายแล้ว โอเคครับเดี๋ยวขอข้ามฝั่งก่อน ข้ามไปอีกฟากหนึ่งครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วฮะเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันขอเตรียมอุปกรณ์ หาที่ก่อนเดี๋ยวไปหาที่กันก่อน ให้น้องลงไปหาที่ เจาะก่อน กันดารมาก ตอนนี้ก็ได้หาจุดได้แล้วครับเดี๋ยว ขนของลง ไปกางเต็นท์ใช่ไหม ไปกางเต็นท์ก่อนเดี๋ยวขนของลงขอเวลาขนของแป๊บนึงครับ มาดูกัน <laughs> เต็นท์ก็หนัก นั่นแหละคือจุด mark ไว้นู่นตรงตรงกลางเลย อันนี้ เรามาเดินอยู่ตรงกลางแม่น้ำเลย อ่างเก็บน้ำโอ้โหน้ำแข็ง หนาว หนาวจริงๆครับหนาวจริงๆ <laughs> ชีวิตนี้สักครั้งต้องได้ลองครับ หนาว หนาวมาก หนาวจริงๆเลยโอ้โหนา เดินมาถึงแล้ว เดี๋ยว เราขอเวลา ตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเดี๋ยวไปขุดรูขุดรูอยู่ใช่ไหม เอานี่ไปด้วยไหม
อะไรเดี๋ยวจะเคลียร์ของที่นี่ก่อนพี่
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน อ่ะอันนี้เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่กันกัน ใช้ชีวิตอย่างลำบาก มันต้องลองสักครั้งหนึ่ง ข้างใต้นี่น้ำแข็งนะครับเป็นน้ำแข็ง
ที่จอดล่ะ
ฮะ เอาไง
ลืมมาใช่ไหม
เออ เราไม่มีที่เจาะ เราไม่มีนี่แหละครับ ภูมิปัญญา คนไทย ขุดอย่างนี้เลย
เอางี้เลย
เอาอย่างนี้เลยครับ ปกติเนี่ย มันจะมีตัว ตัวเจาะนะครับ มีสองแบบแบบใช้มือหมุน แล้วก็อีกแบบหนึ่ง แบบเป็นเครื่องเนาะ
คือเครื่องครับเครื่อง
เป็นเครื่อง ภูมิปัญญาไทยนี่ครับ จอบเสียมบ้านเรานี่แหละขุด เนี่ยขุดน้ำแข็งเลย ไกลความจริงเข้าทุกทีแล้วครับ คนไทย ดัดแปลงได้ทุกอย่าง หลังจากที่ผ่านไป ขุดกันมาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งได้เนาะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง ทะลุแล้วครับ ความสามารถความพยายาม ผ่านไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวมาดู
เฮ้ยไหนละ
มาละ
เขา เฮ้ย
นายสุดยอดมาก นายผ่านแล้ว
ถุงมือที่ขาดไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ซื้อใหม่นะ
ครับ
โอเคเนี่ยดูใช้ได้เลย
ดูใหญ่แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
โอเค เย้ ตอนนี้เราก็ขุดสำเร็จแล้วครับ
ไปของมา
ลึกไหม
ก็ถือว่า ลึกอยู่ ลึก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 
ลึกเนาะ
ใช่
อันนี้คือการ ทดสอบเบ็ด ความลึกของน้ำ
ลึกลึกได้อยู่ แต่ว่า โซนนี้ก็ ปลาเราต้องรอหน่อยอ่ะ เพราะเสียงมันดัง ใส่เหยื่อได้ แล้วก็รอ
อุ้ยอุ้ยเหยียบ อันนี้เตรียมของเตรียมเหยื่อ
ใช้เหยื่อหลายประเภทนะครับตกปลาก็ได้ ตกเหยื่อปลาซิว แล้วก็เหยื่อหนอนหนอนจากต้นไม้ครับ แล้วก็ไส้เดือน นะครับหนอน นี่
นี่หนอน
หนอน
กินได้ไหม
หนอนจากต้นไม้หนอนด้วงไม่รู้ผมไม่เคยกิน
<laughs> เนาะคนน่าจะกินได้เนาะ
ถ้าปลากินได้คนก็กินได้ อย่านะเฟ้ย ดูในสารคดีเขาบอกกินได้นะเพราะว่าโปรตีนเยอะ
นะ
ดุงดุยดุงดุย เข้าไปในเก็บ
อ่ะอันนี้ก็ โยนโยนลงไปในรูนี้นะครับนี่รูที่เราขุดเมื่อกี้
ใช้เวลาชั่วโมงกว่า
<laughs> เป็นชั่วโมง ขุดรูแค่เนี้ย
โอเค นี่ก็รอครับ ถ้าเหยื่อนี้ไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่
มองไม่เห็นสายเบ็ดเลยเนาะ
นี่คือปลาซิวแช่แข็งนะครับเอาไว้ตกอีกเป็นเหยื่อ เพราะปลาปลาเพิร์ดมันผมไม่รู้ว่ามันกิน เหยื่ออะไรบ้าง แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามัน กินของผมแล้ว
มาดูมาดู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันกินหรือมือสมสั่นเนี่ย
<laughs> กินยัง
มัน มันมา ตอมทีนึงก็ไปแล้ว
ตกปลาอยู่ดีๆมีเพื่อนมาหาซะงั้นโอ้ยสวัสดีครับ เอาอยู่ หมาฝรั่งทักทายเป็นภาษาฝรั่ง <laughs> หมามาเดินเล่นเล่นน้ำแข็ง โอ้มาละมาละ
ใครมาที่นี่ต้องเจอสักที
มาแล้วครับปลากำลังจะกินเหยื่อ ปลากำลังจะกินเหยื่อแล้ว มาลุ้นมาลุ้นกันว่าจะได้ไหม โอ้โหผ่านแล้วครับ อันนี้ตัวแรกเลย เอ๊ะนี่มาแล้วโหมากินเหยื่อเราอย่างเดียวเลย
กว่าจะกินได้
เราจะกินได้ มาแล้ว
แต่ว่าไข่ด้วยนะเนี่ย
โอ้ไข่เต็มท้อง ตัวแรก
ตัวใหญ่นะเนี่ยไม่ใช่ตัวเล็กตัวใหญ่ด้วย
เออตัวใหญ่
โอ้กินแบบกินแบบหืม
อืม ตัวแรกของวันครับตัวแรกของวันมาแล้วมาแล้ว
ตัวแรกมาตัวสองก็ต้องมา
อ่า มาแล้วครับ
เดี๋ยวก่อน
นั่งรอแบบใจจดใจจ่อ จะกินไหมเนาะ จะกินหรือเปล่า ไม่รู้ น้ำขุ่นมากเลย
ขุ่นเพราะไม้อ่ะน้ำออกมาจากไม้ที่เราขุดอ่ะ ไม่งั้นน้ำมันใสไม่นิ่ง เป็นไงครับ
อืมกำลังตอดเลยเนี่ย
อะไรตอด
ฮะ เฮ้ยปลาปลาปลากำลังกินแล้ว เดี๋ยวนะ
อืมตั้งใจมากเลย
อืม ครั้งแรกครั้งแรกตกปลาเนี่ยไม่เหมือนปลาบ้านเราบ้านเรา กินนี่ลากเบ็ดอย่างดีเลยเนี่ย แต่นี่โหเหมือนไม่มีปลากินเลยเนี่ย เหมือนมาตอดเฉยๆอะ มากินเหยื่อแล้วก็ไปปะเนี่ย โอ้ยเก่งแล้ว เริ่มเก่งละ โอเค สุดยอดเลยครับวันนี้สุดไหมสุดสุด
สุดๆครับเย็นสุดๆเลยแดงหมดแล้ว
สุดๆเย็น ประสบผลสำเร็จไหมเรา
<laughs> ได้อยู่ครับ
พอได้เนาะ
พอได้
ครับ ก็เป็นหนึ่งคอนเทนต์ ที่อยากทำ ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่อยากจะทำ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอเคครับ
กดตรงนี้นะครับกดตรงนี้
หนาว กดตรงนี้ชืดชืดเดี๋ยวจะวิ่งให้ <laughs> ครับ ตอนนี้ก็ได้ใกล้เวลาจะกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว เพราะว่าตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นแล้วครับ ปลาก็มาต่อกินเหยื่อนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ได้แค่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็ตาม limit นะครับ ปลาอันนี้เขาให้ได้แค่สิบห้าตัวต่อหนึ่งคนนะครับ แต่เราได้ไม่ถึงปลามากินเหยื่อแล้วก็ไปปลาวันนี้ปลาไม่ไม่เข้านะครับ เข้าไว้รอบหน้า เดี๋ยวเราจะมาแก้มือใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ กับช่องพ่อเอวาพาไปดูนะครับ ว่าผมจะพาไปดูที่ไหนจะไปทำพาทำอะไรนะครับ ที่เนี่ยเมืองแคนาดานะครับ ในรัฐของอัลเบอร์ตานะครับ เมืองที่ผมอยู่ ก็ตอนนี้ก็อยู่กลางท่ามกลางทะเลสาบนะครับ ที่เป็นน้ำแข็งมาเจาะรูตกปลากัน ก็เป็นสิ่งแรกที่อยากจะทำนะครับ ว่าเฮ้ยมาถึงต่างประเทศแล้วผมอยากจะทำอะไร ก็นี่แหละครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะทำนะครับ ก็ถือว่าได้ทำละ ถึงแม้ว่าจะได้ปลาไม่เยอะนะครับก็ตอนนี้ใกล้ค่ำละเราจะกลับบ้านแล้วละครับให้ดูตอนนี้ก็มีแต่เราเต็มเดียว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ กับช่องพ่อเอวาพาไปดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู แล้วจะพาไปทำในสิ่งที่ผมอยากทำให้ทุกคนดูนะครับ ว่าหนึ่งครั้งการใช้ชีวิตในต่างแดนเนี่ย จะพาไปทำอะไรมั่ง โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนถึงวินาทีสุดท้ายครับสวัสดีครับ